สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพระสมเด็จนะครับรุ่นสองร้อยสิบสี่ปีเกิดนะครับของวัดระฆังนะครับสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะครับ ออกตั้งแต่ปีสี่ห้านะครับสองห้าสี่ห้า สิบเจ็ดเมษายนสองห้าสี่ห้า ก็คือผ่านระยะเวลาปัจจุบันสองห้าหกแปดผ่านระยะเวลามาถึงยี่สิบสามปีนะครับผม รุ่นนี้เนี่ย นะครับก็คือใช้ผงนะครับ ใครยังไม่มีสมเด็จวัดระฆังเนี่ยองค์นี้แนะนำเลยนะครับใช้ผงเก่าวัดระฆัง นะครับแล้วก็ มวลสารต่างๆนะครับสะสมกันมาเรื่อยนะครับตั้งแต่ปีต่างๆของวัดระฆังมาเรื่อยๆ นะครับ ตั้งแต่ ผงสมเด็จพระสมเด็จจดชำรุดนะก็ก็ก็ ก็ก็คงต้องทราบอยู่เพราะว่าวัดระฆังก็เป็นสมเด็จวัดระฆังของสมเด็จพุทธาจารย์โตนะฉะนั้นจะต้องมีผงสมเด็จ นะชำรุดแล้วก็มาสร้างเป็นพระใหม่ก็ชำรุดใหม่เงี้ยก็วนกันไปเรื่อย นะครับมีพระผงของพระผงปิลันผงดินสอพอง นะครับ แล้วก็เป็นพวกพระที่ชำรุดปีร้อยปีร้อยแปดปีร้อยสิบแปดปี รุ่นเสาห้าครั้งที่หนึ่งเสาห้าที่สองต่างนะครับซึ่งมวลสารเก่าเยอะแยะเลยนะครับอยู่ในเนี้ย นะครับอย่างที่บอกนะครับสมเด็จวัดระฆังของสมเด็จพุทธาจารย์โตปัจจุบันมีราคาแพงมาก นะครับฉะนั้นถ้าเรา กำลังเงินไม่ถึงก็ นะรุ่นนี้ผมว่าใช้ใช้ได้เลย นะครับข้างหลังก็มีตายางแต่ว่าค่อนข้างเก่าละ เนี่ย ยี่สิบสามปีตายางก็จะจืดๆแล้วนะ ไม่ไม่เข้มคมชัดนะครับถ้าคมชัดมากๆก็ดูแปลกๆอยู่องค์นี้พิเศษนะจะมีเนื้อเกินนะฮะเนี่ย เนื่องจากใช้มวลสารเก่าอาจจะมี มวลสารต่างๆเนี่ยเกินผมไม่ได้เคลียร์ออกนะไว้สวยๆเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่ เป็นเขาเรียกเป็นท็อปนะ เป็นองค์ครอบ พุทธาภิเษกวันที่สิบเจ็ดเมษายน นะสองห้าสี่แปดเกจิทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดรูปนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านบางรูปเท่านั้นเองนะไม่อ่านทุกรูปเพราะมันมันเยอะ นะก็จะมีจริงๆแล้วก็มีดังๆก็มีหลวงปู่หมุนนะ หลวงปู่หมุนนะพระของหลวงปู่หมุนองค์เดียวก็สุดยอดแล้วนะครับแต่ว่า วัดระฆังเนี่ยชอบจัดพิธีใหญ่นะเป็นธรรมเนียมของวัดระฆังเลยนะ จัดเสกแต่ละครั้งโอ้โหลานพันลึกนะครับ เกจิที่ร่วมอธิษฐานจิตก็มีหลวงพ่อผันวัดระฆังนะครับหลวงพ่ออุตมะ วัดวังวิเวการามหลวงพ่ออุตมะท่านก็เป็น นะครับปรารถนาโพธิโพธิญาณนะครับพุทธภูมินะฮะ นะครับ ต้องการพิจารณาคตนะครับท่านเป็นพระโพธิสัตว์นะครับหลวงตาพวงวัดศรีธรรมารามหลวงพ่อผลวัดเชิงหวาย หลวงพ่อผลก็สรีระสังขารท่านไม่เน่าเปื่อยนะครับผม ตอนนั้นก็คือจะเผานะจะ ขอไฟพระราชทานเพลิงศพท่านมาแล้วนะ แต่ปรากฏว่าชาวบ้านขอดูสรีระสังขารชาวบ้านเชื่อว่าศพสรีระท่านไม่เน่านะฮะ แต่ว่าไม่รู้จะทำไงขอไฟพระราชทานมาแล้วก็ ประชาชนต้องการให้เปิดนะครับวัดก็เลยต้องเปิดพอเปิดดูปุ๊บไม่เน่าจริงๆก็เลยคืนถวายคืนไฟพระราชทานเพลิงศพไปนะครับผม นะครับก็เป็นเรื่องที่ฮือฮากันนะปัจจุบันสรีระท่านก็ยังอยู่ที่วัดเชิงหวายนะครับผมไปไหว้บ่อยนะครับเมื่อก่อน ก็มีหลวงพ่อโถม นะครับวัดธรรมปัญญารามหลวงพ่อลำไยวัดทุ่งราชย่านะครับก็ดังเรื่องของพวก พระท่ากระดานท่านเอามาเทใหม่นะฮะ หลวงพ่อทีวัดมิ่งเมือง พัฒนาหลวงปู่คำพันธ์วัดท่ามหาชัยนะครับหลวงปู่คำพันธ์เนี่ยท่านก็มีตาอย่างรู้นะครับ อย่างคนเอาพระของแม่คุณแม่บุญเรือนไปให้ท่านท่านก็ ยกเหนือ นะครับเหนือเศียรเลยนะเหนือศีรษะท่านเลย นะท่านรู้ว่าเป็นพระของตอนนั้นพระเจ้าแม่ตอนนั้นคุณแม่บุญเรือนเนี่ยท่านเป็นพระอนาคามีนะฮะ เป็นพระอนาคามี แล้วก็ มีหลวงปู่คำพันธ์เสกนะครับหลวงพ่อสำราญนะครับหลวงพ่อสำราญท่านก็เป็นศิษย์ของหลวงพ่อเดิมนะครับแต่เป็นเจ้าวาดวัด ประคองมะขามเท่านะครับเป็นศิษย์หลวงพ่อเดิม วัดโพวัดหนองโพจริงๆก็คือหลวงพ่อเดิมเนี่ยก็เป็น ศิษย์องค์เดียวกันนะครับกับของ นะครับหลวงปู่สุขนะครับประคองมะขามเท่านะครับ พี่ใหญ่สุดก็คือหลวงพ่อเงินแล้วก็มาเป็นหลวงพ่อสุขแล้วก็มาเป็น หลวงพ่อเดิมนะครับ แล้วก็ถัดมาก็มาเป็น หลวงพ่อชิ่นวัดเมืองยะลานะครับผม หลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมแต่เดี๋ยวสังขารไม่น่าเปื่อยกันนะครับเพราะท่านทองวัดธรรมพ่อเชยท่านก็มีญาณอย่างรู้ นะครับคุณเบนนะครับคุณไตรพลนักสมบูรณ์เนี่ยก็เล่าให้ฟังนะครับว่าท่านสามารถรู้เลยนะครับว่าในกระเป๋าคุณไตรพลมี ซิก้าของหลวงปู่เดินหนอยู่ นะครับลองไปฟังฟังดูนะฮะ มีหลวงปู่ทิมวัดพระขาวหลวงพ่อสมควรวัดถือน้ำ หลวงพ่อนาควัดหนองโป่งหลวงพ่อณวัดหนองบัวหลวงพ่อมหาโพธิ์วัดคลองคลองมอน นะครับหลวงพ่อยะวัดท่าช้างหลวงพ่อละมูลวัดเสด็จหลวงพ่อนนท์วัดเหนือวนหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับหลวงพ่อรวยวัดตะโกก็ วัตถุมงคลท่านก็เล่นหากันเยอะนะครับปัจจุบันมีราคาสูงนะครับ หลวงพ่อสวัสดิ์วัดสำนักเมาสุขานะครับหลวงปู่คงเพชรบุรีหลวงปู่คงท่านก็เป็นพระโพธิสัตว์นะครับ ปรารถนาพุทธภูมิเหมือนกันนะครับ แต่ว่าท่านเป็นโพธิสัตว์ที่มีฤทธิ์นะครับนะพระของท่านมีฤทธิ์อยู่ นะ เป็นเรื่องของพุทธเวชนะเข้มขลังนะครับหลวงพ่อแช่มวัดพระญาติหลวงพ่อดีวัดหนองจอกหลวงพ่อเขียววัดห้วยเงาะนะครับ หลายๆรูปนะครับ ละสังขารไปแล้วนะครับ นะครับส่วนใหญ่นะฮะหลวงพ่อทองวัด หลวงราชาวาสหลวงพ่อประคองวัดอินทารามหลวงพ่อศรีสุขวัดพระปฐมเจดีย์หลวงปู่หมุนนะวัดหลวงปู่หมุนบ้านจานนะครับท่านก็มาทันเสกนะครับ นะทันเสกรุ่นนี้เหมือนกัน เป็นที่ฮือฮานะครับ เพราะส่วนใหญ่จริงๆรุ่นนี้เขาเล่นก็เพราะว่า มันมีช่วงหนึ่งกระแสหลวงปู่หมุนแรงนะครับ แต่จริงๆแล้วมีหลายเกจิเสกนะครับไม่ใช่แค่หลวงปู่หมุน แล้วก็หลวงพ่อสวัสดิ์วัดศาลาปูนนะครับ หลวงพ่อสวัสดิ์วัดศาลาปูนเนี่ยเมื่อก่อนมีคนเคยไปถามหลวงปู่ชื้นว่าอาจารย์เกษมบอกต่อไปถ้าไม่มีท่านชื้นหลวงปู่ชื้นแล้วจะไปกราบท่านไหนดี ท่านก็บอกว่าก็ไปกราบ ไปกราบ นะ หลวงพ่อสวัสดิ์ดีสินะครับท่านแนะนำไปกราบนะครับหลวงปู่ชื้นท่านแนะนำไปกราบ หรือว่าตั้งแต่หลวงปู่ชื้นเนี่ยสมัยหลวงปู่ดูเขามีคนถามหลวงปู่ดูถ้าหลวงปู่ดูไม่อยู่ไปกราบใครท่านก็บอกว่าไปกราบหลวงปู่ชื้นนะครับ ก็บอกต่อกันต่อๆนะฮะ ต่อไปก็ หลวงพ่อฤทธิ์วัดชลประทานรังสฤษดิ์ หลวงพ่อคีนะหลวงพ่อคีวัดศรีลำยองนะครับ หลวงพ่อคีเนี่ยท่านก็เป็นพระ พุทธเวชนะครับหลวงพ่อสง่าวัดบ้านหม้อวัตถุมงคลท่านก็มีราคาแพงนะครับ หลวงพ่อแย้ม หลวงปู่แย้มวัดสามงามนะก็ดังนะครับเรื่องกุมารทองพระขุนแผน หลวงพ่อจวยวัดหลวงพ่อจอยวัดโนนไทยหลวงพ่อแย้มวัดตะเคียนนะครับ เจ้าตำรับนะครับเสือปืนแตกนะครับก็มาร่วมเสกด้วยนะครับ หลวงพ่อเก๋วัดปากน้ำหลวงพ่อประสิทธิ์วัดไทรน้อยหลวงพ่อท้วมวัดศรีสุวรรณ หลวงพ่อชมวัดปากน้ำละแมหลวงพ่อกันวัดเขาอ้อก็ใส่เขาอ้อนะครับหลวงพ่อช่วง วัดควนปตาลมปตารามนะครับหลวงพ่อพรม วัดบ้านสวนหลวงพ่อพรมก็ศิษย์สายเขาอ้อนะฮะ ศิษย์สายเขาอ้อ พ่อท่านคอยวัดภูเขาทองหลวงพ่อเทพวัดเขาอ้อครูบาน้อยวัดศรีดอนมูลนะครับครูบาน้อยท่านหนึ่ง นะครับวัตถุมงคลท่านก็ ร้านให้เช่าอยู่นะขายดีนะครับหลวงพ่อครูบาน้อยพระใช้ดีนะครับ หลวงพ่อสาครวัดหนองกลับนะครับก็ศิษย์หลวงพ่อทิมวัดละหารไร่ละสังขารไปแล้วนะครับ หลวงพ่อสะอาดวัดเขาแก้วหลวงพ่อประเทืองวัดด่านเจริญ ชัยนะครับหลวงปู่เจือวัดจังมาแก้วนะฮะรุ่นนี้ทานหลวงปู่เจือเสกด้วยนะครับผม รวมเกจิเลยนะครับหลวงพ่อทองใบ วัดสายไหม นะครับ หลวงพ่อทองใบก็เป็นเจ้าวาดก่อนหน้าอาจารย์ออสเป็นพระที่บวชให้อาจารย์ออสวัดสายไหมนะฮะ บวชอาจารย์ออสวัดสายไหมนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อดำวัดภูเขาทองหลวงพ่ออุ่นนะครับหลวงพ่ออุ่นวัดตาลโกงนะครับผมเมื่อก่อนชอบนิยมสะสมหลวงพ่ออุ่นนะครับหลวงพ่อเปียวัดเกิดกฐิน หลวงพ่ออัพวัดท้องไทรหลวงพ่อวิไลวัดโพงามหลวงพ่อยอด วัดศรีบุญเรืองหลวงปู่บุญมาวัดชัยภูมิพิทักษ์หลวงพ่อเพิ่มวัดปั้นแก้วคือรายการนี้มามาครบนะครับรวยเพิ่มพูน นะครับหลวงพ่อเพิ่มวัดปั้นแก้วหลวงพ่อเอียดวัดไผ่ล้อมหลวงพ่อแม้นวัดหน้าต่างนอกหลวงพ่อหวนวัดพุทธไทยสวรรค์หลวงพ่อพูนวัดบ้านแผนนะครับรวยเพิ่มพูนมาหมดนะครับรุ่นนี้ ภูมิบาจันทรังสีวัดภูเขาวัดภูเต้า หลวงพ่อวิชัยวัดถ้ำผาจม พระครู ธรรมรังสีวัดพุทธบาทเขาพนมดิน นะครับหลวงพ่อยอดวัดตาล หลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีหลวงพ่อจง วัดสังฆารามหลวงพ่อโชติวัดภูเขาแก้ว หลวงพ่อพูนทรัพย์วัดอ่างศิลาหลวงพ่อดำวัดใหม่นภารามหลวงพ่อใหม่เนี่ยหลวงพ่อดำวัดใหม่นภารามเนี่ยปิดตาท่านมีราคาแพงนะครับหลวงพ่ออาคมวัดดาว นิมิตรหลวงพ่อสารันวัด ดงน้อยหลวงพ่ออวยพรวัดดอนยายหอม นะครับ แล้วก็ดังนะครับหลวงพ่ออวยพร หลวงพ่อสิริวัดนาหลวงพ่อแก้ววัดบางขุนเทียนหลวงพ่อสุข วัดเขาตะเขาหลวงพ่อสมเจตวัดนกหลวงพ่อสุวรรณวัดป่าเลไลหลวงพ่อวิรศักดิ์ หลวงพ่อวิรศักดิ์นะครับวัดปากน้ำแม่กองหลวงพ่ออ่างวัดใจสว่างอารมณ์หลวงพ่อโสพลวัดเพชรสมุทรหลวงพ่อจรัญวัดบางพลีใหญ่ นะเจ้าคุณธงชัยก็มานะครับปัจจุบันท่านเป็นสมเด็จนะครับสมเด็จธงชัยวัดไตรมิตรหลวงพ่อแก่วัดสุนทรประดิษฐ์ ท่านสำเร็จกสิณไฟนะครับหลวงพ่อแขก หลวงพ่อรอดวัดสันติ จาวาดหลวงตาละไมวัดจรัญยิกหลวงพ่อไพลินนะครับวัดศรีมหารัตนวัดศรีรัตนมหาธาตุครูบาสายทอง วัด ท่าไม้แดงหลวงพ่อเที่ยงวัดทุผัดเขากระโดกนะครับหลวงพ่อผูกวัดเราหลวงพ่อติ๋ววัดมณีชลขันธ์หลวงพ่อตั้ววัดซับลำไย หลวงพ่อตั้วก็เป็นศิษย์หลวงปู่หมุนนะฮะแล้วก็เป็นศิษย์มาทางฝั่งของ หลวงพ่อกลวยด้วยหลวงพ่อกลวยกับหลวงปู่หมุนท่านสัมพันธ์กันนะครับผม หลวงพ่อสนมวัดเขาปางเหลืองหลวงพ่อเสียนวัดอินทารามหลวงพ่อเนวัดทุ่งเศรษฐีหลวงพ่อสมชายวัดปริวาส หลวงพ่อป่วนวัดบรรหารแจ่ม หลวงพ่อป่วนวัดบรรหารแจ่มใสนะครับหลวงพ่อขาววัด สาวชะโงกหลวงพ่อสมศักดิ์วัดโสธรวรารามหลวงพ่อสมพรวัด ป่าธรรมโสพล พระครูไพโรจน์ที่ธรรมนะครับวัดตรีทศเทพพระสมุทรพัฒนาโสพลนะครับหลวงพ่อ หลวงพ่อวัดคันรัตน์นั่นเอง นะครับ หลวงพ่อ ทอดวัดหนองสุ่ม หลวงพ่อดำวัดสุวรรณคีรีนะเพียบเลยนะครับผม นะครับ องค์ดังๆไม่กี่องค์ก็นั่นแหละนะครับ รายการนี้ก็หากันนะฮะ นะรายการนี้มาพร้อมกล่องเดิมๆรุ่นสองร้อยสิบสี่ปีเกิด นะครับสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี นะครับพิมพ์เกศทะลุซุ้มนี่คือพิมพ์นิยมนะครับผม พิมพ์นิยม แล้วก็มีเนื้อส่วนเกินมาอย่างที่บอกนั้น นะอาจจะเป็นเนื้อโบราณ เนื้อสมเด็จ วัดระฆังโบราณก็ติดติดมานะครับ ก็ไม่ได้เคลียร์ออกเก็บเป็นสัญลักษณ์อาจจะมีองค์เดียวนะฮะค้างอยู่องค์เดียว นะครับรายการนี้ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ